สวัสดีครับวันนี้พามาอัปเดต น้องมันนะครับ ก็วันนี้อายุวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้าพฤษภานะครับ วันนี้เอาเครื่องจอมหมุนมา ปั่น ตรงที่มัน จุดที่ต่ำๆนะครับแล้วหญ้ามันเกิด แล้วก็ลองปั่นดูก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่ไม่ใช่จุดนี้ครับไปปั่นจุดด้านล่างนะครับเพราะว่าดินมัน มันเป็น กึ่งโคลนนะครับผมก็เลยมาปั่นเพื่อให้มันระบายอากาศระบายถ่ายเทแล้วก็ ปั่นหญ้าเล็กด้วยเพราะว่า มันรู้สึกว่าช่วงนั้นมันจะชะงักนะครับเดี๋ยวพาไปดู วันนี้มาดูนะครับโอ้โหเขียว เขียวนะครับหลังจากฝนตกเมื่อวานแรงมาก น้ำนะครับก็จากดินก็ไหล ไปนะครับ ไหลเอาร่องค่อยๆหายไปนะครับเราต้อง รีบเอารถมาทำร่องขึ้นแล้วครับ ถ้าก็ว่า ปล่อยไว้นานๆนะครับน้ำก็จะซัดไปเรื่อย มีโอกาสหัวจะเน่าได้ ในอนาคต ถ้ามันต่ำร่องมันต่ำ เนี่ยผมก็มาทำจุดนี้นะครับบริเวณช่วงนี้ นี่ พอปั่นแล้วมีน้ำ ใต้ดินนะครับ นี่มันเราไม่ตกนรก นี่ครับผมก็จะ ปั่นนะครับ ตรงนี้ดินร่วนซุยมากเลยครับ นี่ครับ จุดนี้งามนะครับปีที่แล้วจุดนี้ไม่งาม เอ้า มาได้หยามัน นี่ครับพี่ใหญ่ยาว วาย มันปล่อยลงมาถึงป่ะ <laughs> ไหวว่าเสาได้มันตกนรกเบิดหมองนั่นนะ งั้น นี่เราก็ปั่นนะครับนี่ แต่ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะครับนี่เพราะมันเป็นก้อน มาตัดถุงมือแท้เนี่ย ฮะ <laughs> แต่เราโป้งหมดยางไว้เนาะเนี่ย นี่ครับ ได้สองตัวด้วยเมื่อนั้นนะ พอคอใหญ่อะมือเฮ็ดทอ มือขึ้นมาจะพุ่นละ พอคอใหญ่